รถหลายหลายวันนี้ เที่ยงเหรอหางแถวอยู่นู้นน่ะเลย เลยเกือกมามหาพรไปแล้วอ่ะ ประตูหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ผมมาเนี่ย ผมได้ฮักเข้ามาในนิคมเนี่ย แล้วก็มาเข้าซอยซอยลานทิพย์เนี่ย ติดแล้วอ่ะประตูหนึ่งอ่ะตอนเที่ยงอ่ะ รถเข้าท่าเยอะจริงๆวันเนี้ย ติดแน่เลยท่าเนี่ยมันจะ หลักๆก็น่าจะมีแต่ บี ห้า กับ ซี สาม นั่นแหละเพราะว่ามันมีหางแถวออกมาแล้วไม่รู้ว่าท่าไหนหางแถวออกมาตรง ตรงวงเวียนอ่ะวงเวียนประตูสามอ่ะ ติดชะลอตัว ไม่ชะลอธรรมดานะชะลอจนติดอ่ะหางแถวไปนู่นแล้วอ่ะ หนาตึ๊บเลยรถอ่ะเยอะจริง